โอ้น้ำหวานมาถึงแล้วโอ้น้ำหวานมาแล้วนะ
น้ำหวานมาแล้วน้ำหวานมาแล้วนะคะ
น้ำหวานรอก่อนรอก่อนสวัสดีค่ะ น้ำหวานมาด้วยเหรอ น้ำหวานมาไกลเลย
ตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารอช้างรวมช้างวันนี้น้ำหวานโอ้โหมาไกลเลยนะคะ วันนี้ มาค่ะน้ำหวานเดินมาไกลมาก เรามาช่องนี้ละคุณแม่จ๋าปิดช่องนั้นแล้วมา10 โล เดี๋ยวก่อนลูกหนูไม่เคยมา คุณแม่มาเมตตาน้ำหวานได้ค่ะเห็นดูมาถึงหยิบเลย มาถึงหยิบเลยหนูไม่เคยมา มาช่องนี้ดีกว่าแม่ คนตามเยอะกว่า ในแอปฟ้าไม่มีคนดู สวัสดีนะคะเมตตาน้ำหวานได้นะคะระหว่างรอเพื่อนๆ บุญเหลืออะไรเพิ่มซับกำลังมานะคะกล้วยสองแตงสองให้หน่อยจ้า กล้วยสองแตงสองค่ะพระคุณค่ะเย่เย่นะคะขอเสียงหน่อยน้ำหวานโอ้น้ำหวานวันนี้มาวันแรกเลยนะคะ
ตัวใหญ่มาก
น้ำหวานมาวันนี้วันแรกนะคะคุณแม่ ให้น้องโก้100โอเคแม่ยังไม่ได้กดคะแนนเลยวันนี้เดี๋ยวรอมาทีเดียว
กล้วยสองแตงสอง กล้วยสองแตงสอง
นี่นะคะวันนี้น้ำหวานมาวันนี้วันแรกเลยโอ้โหเดินมาไกลมากเลยนะคะเดินมาเป็น10 กิโลมาเพื่องานแห่นะคะ
อ๋อกินผลไม้เลย
งานบวชบ้านเราโอ้โหกินเร็วมากเลยลูก
หิวแห้งเลย
นานๆมาทีนะครั้งแรกที่น้ำหวานเดินมานะคะวันนี้น้องโก้พามา10 กว่าโลเลยนะคะมางานนะคะงานแห่ ยิ่งใหญ่มากเลยงานบวชบ้านเราแต่ว่าฝนตกทุกปีนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เสร็จแล้วกลับจากวัดแล้วก็มาขายต้นสับปะรดเอาให้คะแนน300คะแนนโอ้โห
ป้า ต้นโก
ป้าด
300 คะแนน
คุณแม่สุวรรณันเดี๋ยวเด้อยังไม่มีคะแนน <laughs> ค่าเดินทางได้เดินทางได้เยอะมากเลย
กระเป๋าจะมาเดี๋ยวมาบ่
หาคะแนนก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปกดคะแนนนะคะคุณแม่วันนี้ยังไม่ได้
บ่มีคนกระเป๋าไม่เอา
พวกเขาทำเค้กทำอะไรกัน
ไม่อ่านอะไร น้องอะไรไม่เคยได้
น้องไม่เคยได้มากินกับเขาอยู่ไกลนะคะใช่แล้วนะคะปลื้มใจแทน เมื่อกี้คุณแม่สุวรรณันแม่นิ100เนาะแม่นิ100แม่สุวรรณัน300ขอบพระคุณนะคะแม่ เดี๋ยวคะแนนรอมอบทีเดียวเนาะ เดี๋ยวคะแนนรอมอบทีเดียว สวัสดีค่ะแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องหลักนะคะกล้วยหนึ่งแตงหนึ่งน้ำหวานคุณแม่ยาดา
กล้วยหนึ่งแตงหนึ่ง คุณลุงจ๋ากล้วยหนึ่งแตงหนึ่งจ้า
กล้วยหนึ่งแตงหนึ่งจ้าขวัญใจ
กล้วยหนึ่งแตงหนึ่ง
พอจะนั่งน้ำหวาน แม่มาปอจะนั่งช้างวันแรกอะ
แตงหนึ่ง
กล้วยหนึ่งแตงหนึ่งอีก
กล้วยหนึ่งแตงหนึ่ง
ขอบพระคุณคุณแม่ยาดานะคะ